เปิดเรื่องมาในตอนที่สิบห้าพวกพี่น้องก็ได้ถามเธอว่าไม่ได้ไปแข่งงานมาราธอนมันจะดีอย่างนั้นเหรอซึ่งน้องก็ได้บอกไปว่าเออไม่ไปดีแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่น้องอาซาฮิก็ได้บอกไปว่าเออหนูคิดมาดีแล้วล่ะค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็ได้บอกไปว่าไปว่าไอ้สับเป็นเทศกาลปีสำคัญวันละปีนี่นาจะให้ไปเกี่ยวกับครอบครัวจะได้ยังไงกันเล่าซึ่งเธอได้แต่โอเพว่าอะไรความลับมาเลยนะฮะภาพมาตอนอดีตของอาซาฮิตอนที่น้องอาซาฮิยังเป็นเด็กอยู่เขาก็ได้วิ่งมาจากบ้านนะฮะเธอก็ได้บอกไปว่าเธอนั้นชอบวิ่งมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยเธอว่าทำให้เธอยังสบายใจตอนอยู่คนเดียวอะนะสนใจคนรอบข้างนี่คือสิ่งที่น้องอาซาฮิได้กล่าวไว้การเขียนในคนอันดับหนึ่งของการแข่งขันชั้นประถมนะซึ่งก็คือน้องอาซาฮิในประกาศแข่งวิ่งเธอก็ได้ชนะเป็นที่หนึ่งแล้วนะอาซาฮิก็ได้บอกว่าเรื่องแบบนี้นั้นฉันรับไม่ได้หรอกที่ไม่ใช่น้องอาซาฮินะก็คือเพื่อนน้องอาซาฮินั่นเองเขาบอกว่าคาเรนจังใจเย็นไปนะ คนนั้นก็ได้บอกกับคารินไปได้อีดอกเนี่ยครูก็ได้ดูไปว่าเดี๋ยวเธอเธออะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเธอก็ได้บอกไปว่าเธอชื่ออะไรฮะอะไรอะซึ่งได้ถามอาซาฮิไปนะครับซึ่งน้องอาซาฮิก็ได้บอกอามากามิอาซาฮิแค่มีอะไรล่ะคะซึ่งเธอก็ได้จ้องน้องอาซาฮิเหมือนกับค่ายแค้นอะไรสักอย่างเธอก็ได้บอกว่าอามากามิอาซาฮิฉันจะจำชื่อเธอเอาไว้ยะ แต่ถามตรงๆเลยนะซึ่งไอ้พระเอกมันก็ถามน้องเลยนะครับมันก็บอกเบกว่าจะถูกประดับเยอะที่สุดเลยนะคะเธอก็ได้บอกไปงั้นน้องน้องอาคามินะซึ่งพี่สาวหัวส้มนี่ก็ได้ว่าจะดีงั้นเหรออาซาฮิจังซึ่งอาซาฮิก็ได้บอกว่าอืมดีแล้วมาวอค่านิยมต่อหน้าท่านเทพกันเถอะ ก็ได้บอกกับทุกคนทุกคนไปนะนี่เพื่อให้ศาลเจ้ามันขึ้นคือเล่นยังไงล่ะอะไรเงี้ยนะซึ่งบอกอ๋อโอเคน้องหัวชมพูเนี่ยก็บอกว่าทางนี้ได้ถึงยังมือใหม่ก็เถอะค่ะเธอก็ได้ทำการยื่นใบให้กับผู้ชายคนอื่นนะฮะแล้วทีก็บอกว่าโอ้ยจะไปที่ยมสุดๆไปเลยนะคะเธอก็ได้ทำการ ใจซองอันเปาหรือซองอะไรสักอย่างให้ไปครับก็บอกนี่พี่ยาเอกก็ด้วยเหรอมีผู้ชายหนึ่งบอกว่าจะชอบก็จะคอยเชียร์ตลอดไปเลยนะครับอะไรเงี้ยนะครับซึ่งน้อง อ่ะซึ่งน้องยูเอก็ได้บอกว่าขอโทษนะคะจะมีคนที่ชอบแล้วนะคะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ได้พกอักเต็มตะลิมเลยนะนะนี้นั่นเองครับซึ่งน้องยูเอก็ได้ทำการบอกนะว่าเออผมมีคนที่ชอบเลยนะคะมีคนที่ชอบเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งนั้นก็น่าเจ็บไปเลยนะนี่คนที่เรียกว่าได้ใจอยู่แล้วท่านเมื่อท่านได้เธอจะได้พูดจบแล้วซึ่งพวกสองพี่น้องก็มาทำการปิดปากเธอทันทีเลยนะอะไรเงี้ยปิดปากของยูเอนะบอกกับเนี่ยค่ะว่ามาถึงคุณนั่นแหละค่ะมาถึงคุณทุกคนเลยอะไรเงี้ยนะไอ้ยายมึงเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ เลยตอนนั้นคุณอยู่สักการะเนี่ยผมปากอะไรเงี้ยก็ได้ทำการปิดปากยาเอไปตลอดเลยนะพี่สาวอย่างยาเอก็บอกว่าอย่างอาซาฮิจังแต่เด็กๆนะไม่ค่อยชอบเล่นกับเพื่อนหรือพี่น้องเลยนะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเธอก็ได้เล่าประวัติของน้องอาซาฮิให้ฟังนะเพราะเธอนั้นชอบวิ่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนั่นเองอะไรเงี้ยนะ ซึ่งยูเอหรือว่ายาเอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าคงเปลี่ยนไปแล้วละมั้งเด็กคนนั้นน่ะ ซึ่งก็ตัดภาพไปที่อูริวนะไม่ได้ถามไปว่าถ้าทางจะคือครั้งน่าดูเลยนะเธอสองคนเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับเมื่อแกชิราฮิจังเนี่ยก็มาช่วยเขียนกันด้วยกันได้ไหมคะอะไรเงี้ยซึ่งน้องฮิราชิก็ได้บอกว่าที่จริงนะเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเธอก็ช่วยดูเลยนะฮิราชิจังบอกไว้ว่าเขียนสวยนี่นาเธอก็ได้บอกว่าเดี๋ยวคูหน้าอะไรเงี้ยนะครับคือว่าอุ้ยว่าแต่โอริวเนี่ยเขียนคำอะไรป้ามั่งหรือยังเนี่ยอะไรเงี้ยนะซึ่งโอริวไม่แน่นอนครับว่ามันก็เขียนเรียบร้อยแล้วเออช่างเหอะอะไรเงี้ย ซึ่งก็ได้ทำหน้ากูเครียดขึ้นมาดิหัวเขาได้บอกไปว่าไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะโอริวคุงเนี่ยเธอก็ได้หัวเราะไปทีหนึ่งนะโอริวเนี่ยใจดีจังเลยนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรเงี้ยเธอก็ได้บอกไปเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนี่นะซึ่งโอริวมันก็ตกใจทำหน้าก็ตัดภาพที่อดีตของโอริวนะบอกว่าโอริวคุงยังไม่เขียนใบขอใบใบขอพรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำเรื่องแบบนั้นแล้วมันจะเข้ามหาลัยได้หรือไงกันนะฮะไม่ทำหรอกเป็นเพศได้หรือไงถ้าเกิดเป็นเพศได้จริงแล้วก็กูทำไม่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอดีตของโอริวมันก็กดสติชิบหายเลยโอริวเออมันเคยมีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอวะ ซึ่งนางสาวสองคนนั้นก็ดูว่าจะสนใจมากเลยนะจริงๆเนี่ยคุณริวในขี้กิ๊กมาตั้งแต่เมื่อก่อนเลยสินะคะเนี่ยเพื่อความอยากก็ได้ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันแล้วเนี่ยแต่เธอก็ได้หัวเราะไปนะสามสาวพี่ก็บอกว่าหนวกหูนะ พวกเธอ เดี๋ยวก็ตัดภาพมาที่วันต่อมาก็ได้เวลาที่ประกาศผลการคัดเลือกแล้วซึ่งคนที่ชนะเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คืออามากามิอาซาฮิจังนั่นเองหรือก็คือน้องอาซาฮิโตอวยคนภาคเนี่ยนะครับบอกปีว่าเออเออทีนี้ก็มีไมค์จ่อปากซึ่งอาซาฮิ ก็เลยว่าจะทำได้ถูกหรือบอกว่าผลการลงคะแนนเนี่ย คือว่า นะคะอะไรสักอย่างเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวว่าผลการลงคะแนนก็ได้ออกมาแล้วนะการลงคะแนนเสียงทั้งหมดคือ อาซาฮิจังเป็นคนชนะนะครับเธอก็ได้หยิบกระดาษใบสีฟ้าขึ้นมาพร้อมกับที่ยิ้มไปนะซึ่งอาซาฮิก็ได้แบบว่าพี่ยาเอพี่ยูนะเธอก็ได้ทำการเรียกพี่พี่สาวสองคนไปนะนะเพราะก็บอกว่าขอโทษนะครับเพราะการที่เธอยื่นใบสีฟ้ามาให้นั่นเองผู้ชนะเลิศคืออาซาฮิจังเองค่ะก็ยื่นใบสีฟ้าให้กับพวกพี่ๆทั้งสองคนดูนะกับของอาซาฮิเป็นจริงหนูเองค่ะอะไรอย่างนี้นะซึ่งทั้งสองคนก็ตกใจนะฮะหายหน้าแตกเป็นกระมังเลยนะสองคนพ่ายแพ้เราไม่เข้าใจถามดูดีป่ะทำไมโอเดียวคุณถึงร้องให้กับอาซาฮิจังนะไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยนะเงี้ยนะก็บอกว่าก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็คิดกับอาซาฮิจังมากเกินไปด้วยสินะคะ บอกนะว่านายทำได้ไม่ดีกับน้องอาซาฮิฉันไปแล้วนะเธอก็ได้ทำการบอกเจ้าอีไปนะน้องหัวส้มต้มเออพี่ก็บอกว่าไม่มีความหมายลึกซึ้งในขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะก็ได้บอกอีกว่าแต่ตอนนี้กับคุณโอเรียตอนนี้นะมันก็มีอยู่นะคะความหมายนะเธอก็ได้บอกไปว่าเราสองคนมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกันอยู่นะคะ สินะคะคุณโอริวเธอก็ได้ทำการพิจารณากับโอริทีเนี่ยซึ่งไอโอริวเนี่ยก็ไปรอโดนสองสาวกระทืบนะฮะเรียกว่าปิดบังเราอยู่จริงไม่ใช่เหรอแล้วทั้งสองคนก็ได้ทำการกระทืบโอริวก็ซึ่งสัตว์ถามเจ้าโอริวเยอะแยะเลยนะครับบอกว่าคุณโอริวคงเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะนะเรื่องอะไรกันรับไฟซึ่งโอริวก็ได้บ่นไปนะครับ ประมาณนั้นนะซึ่งน้องอาซาฮิเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าฉันเข้าร่วมด้วยแล้วก็ ไม่ใช่น้องอาซาฮิก็เป็นเพื่อนของน้องอาซาฮินั่นเองที่หนึ่งไม่ผิดแน่นอนนะคะซึ่งเธอคนนั้นก็คือเพื่อนสมัยเด็กของน้องอาซาฮิครับชื่อว่านะน้องอาซาฮิก็บอกว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยที่เรียกว่าวันนี้มีงานแข่งมาราธอนร้อยโลไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเธอก็ได้บอกกับน้องอาซาฮิไปซึ่งเธอก็บอกว่าน่าเสียดายจริงเลยเฮ้ย สัตว์ชนะเลิศรัวๆแล้วจะแท้เลยนะเธอก็ได้กินแอปเปิลคุณน้ำตาลไปนะครับครับเนียนเปอร์เซ็นต์นี้ว่าได้รับเชิญไปเข้างานเรื่องนี้นี่หว่าซึ่งเธอก็ได้เกียรติไปพอกับพูดไปก็บอกว่าที่นายรัฐมนตรีเจ้าภาพน่ะสินะ ได้อ่านกระดาษสีม่วงว่าจะแข่งกับอามากามิอาซาฮิอย่างจริงจังอีกสักครั้งค่ะซึ่ง น้องอาซาฮิเนี่ยที่นั่นก็ได้รู้สึกว่าเออดีใจอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งน้องนี่ก็บอกว่าอ่าแบบก็เธอก็ได้รู้ความหมายนะครับซึ่งเธอก็ได้วางกระดาษทิ้งไปถูกขังแน่นอนตามเหมือนเคยเลยนะซึ่งก็ตัดภาพไปที่โอริวเช่นเคยขนาดมีสมองสมองพร้อมอย่างอินเทอร์เน็ตรอบรู้เลยทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรายังหาไปที่ใครจะไม่เจออีกเลยเนี่ยมันก็ได้ทำการพิมพ์เข้าไปในโทรศัพท์ออกมานะท่านก็บอกกับอาซาฮิก็ได้บอกว่ามันก็แง่สิครับคุณโอริวเพราะกับที่เธอพันผ้าปิดตาไว้ในตุ๊กตาเธอเธอบอกว่าโดนลูปมากจนเกินไปอีกแล้วเนี่ยแหละครับคุณโอริวอะไรอย่างเงี้ยนะตั้งแต่แบบฝึกพิมพ์เรื่องสัมผัสบนแป้นพิมพ์อยู่ได้เหมือนเป็นรูปปกติได้นะซึ่งเธอยังไม่ได้บ่นอาซาฮิไปอาซาฮิก็แบบคิ้ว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 พอกัดที่เจ้ากุดตัวตียับเพลไปนะสับผิดกันนะคะคุณโอริวครุงอะไรเงี้ยซึ่งไอโอริวก็ได้บอกว่าเฮ้ย ใหญ่นี่ไม่รู้จักกังวลเลยหรือไงว่าอีเมลกันลบๆได้ขนาดนั้นเลยงั้นเหรออาซาฮิอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเพลงก็เลยไปถอดป้ายจากอาซาฮิออกอาซาฮิบอกว่าเออให้จูบขอให้ตาอย่างนี้ออกบอกฉันก็เต็มตาสิคะอะไรเงี้ยซึ่งอาซาฮิก็ได้ทำการขยี้ตาของตัวเองครับซึ่งโอริวเนี่ยก็ได้ทำการขอโทษเจ้าโอริวเลยนะครับซึ่งไอโอริวเนี่ยมันก็ได้บอกกับน้องอาซาฮิว่าเนี่ยครับไม่ต้องห่วงว่าฉันก็อยู่คอยเคียงข้างเธอเองอะไรนะครับซึ่งมันก็ได้บอกกับเจ้าน้องอาซาฮิไปนะฮะ เพลงก็ได้บอกว่าฉันจะอยู่ด้วยเองกับเธอน่ะอย่างเงี้ยอาซาฮิซึ่งมันก็ได้จับไหล่น้องอาซาฮินะครับได้บอกว่าเดี๋ยวก่อนสิคะคุณโอริวคุงอย่านะคะเพ่เดี๋ยวมันก็ได้บอกไปว่าไม่ว่าจะต้องล้มซ้ำกี่ครั้งฉันก็จะอยู่ข้างเธอเองอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบพันที่จะซึ้งเลยบอกว่าฉันจะหาทางทำอะไรสักอย่างให้ได้แน่นอนเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้บอกกับน้องอาซาฮิไปนะครับอาซาฮิบอกว่าจะใจเย็นกว่าสิคะคุณโอริวอะไรเงี้ยนะซึ่งไม่ทันได้ที่จะซึ้งนะยาเอกก็เดินเปิดประตูมาเห็นพอดี ทำมาซายาเอะเนี่ยเขาจะผิดนะยาเอะก็ได้บอกว่าเออโอริวคงคนเจ้าชู้ว่าเธอก็ได้ทำการแก้มปกไปหนึ่งทีแล้วก็เดินไปก็บอกว่าเอ๊ะเช่ไปฟ้องยูจังดีกว่าอะไรเงี้ยที่เคยก็เดินไปเลยนะก็ได้เสียเพไปว่าคนที่พูดว่าจะอยู่เคียงข้างตลอดไปไหนไปอย่างนั้นได้นะคะออกมาง่ายๆนะคะเนี่ยอะไรเงี้ยที่เธอได้พูดเหย่แล้วจะเพกไปแล้วน้องอาซาฮิน้องอาซาฮิก็ได้บอกว่าไม่น่าเชื่อถือจริงๆนี่นั่นเลยค่ะอะไรเงี้ยเธอก็ได้คำจะเพกไปแล้วมันจะทำเป็นข้อจะผิดก็ได้ไอ้บ้านี่อะไรเงี้ย ซึ่งสองคนก็ได้คุยเล่นไปครับซึ่งโอริก็บอกซึ่งอาซาฮิก็ได้เรียกชื่อโอริวนะครับซึ่งโอริมันก็ได้บอกไปว่าเฮ้ยอืมไว้ใจได้เลยอะไรเงี้ยฉันจะทำให้เธอเป็นจริงแน่นอนที่ก็ตาห้ามาที่เพจเองเนี่ยก็เลยบอกว่าเทศกาลฮานามาตะกับงานแข่งมาราธอนเนี่ยมันชนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็โทรไปหาเจนะครับซึ่งเพจเนี่ยมันก็ได้บอกไปว่าคุณโยมิโกะก็มาเชียร์ยายนั่นด้วยกันไหมครับได้บอกว่าอย่างนี้นี่เองอืมอืมต้องไปอยู่แล้วสิซึ่งเจ๊เนี่ยก็ได้บอกเจ้าเพจว่ามันต้องไปอยู่แล้วเงี้ยเป็นสะใภ้ที่ดีมากเลยนะคะเนี่ยแต่ว่า เออฉันก็ต้องไปร่วมอยู่แล้วนะคะอะไรเงี้ยซึ่งพี่เอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพี่เอ็มก็ดีใจมากเลยมันก็ได้บอกว่าอ๋อขอบคุณมากเลยครับอะไรเงี้ยจริงมันจะดีใจของเราก็ตายนะเมื่อบอกพี่ว่าเออแล้วก็ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าปรึกษาเรื่องอะไรเหรอ ซึ่งพี่มันก็ได้กลับบอกไปว่ายายอาซาฮินะครับ ซึ่งมันก็ได้พูดไปว่า ไม่ใช่เจนั่นก็ได้บอกว่าคนที่ต้องการใช่อาซาฮิจริงๆเหรอหรือว่าเป็นนายต่างหากซึ่งเพลงเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่นะอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้มันคือเราต่างหากเลยไง ซึ่งพี่เนี่ยมันก็ได้ทำการย้อนไปบอกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เหมือนตัดภาพไปเดี๋ยวเจ้าพี่ที่มันอุตส่าห์ทำนู่นทำนี่แบบพูดนะก็คือมันเองแหละที่แบบคนให้อาซาฮิทำนู่นทำนี่นะครับซึ่งไม่เคยเขาต้องการของมันดีไม่ใช่ความต้องการของอาซาฮิจัง ซึ่งเจ๊ก็ได้บอกไปว่าเป็นผลจากการคำนึงถึงความรู้สึกของอาซาฮิจังจริงๆหรือเปล่านะคะอะไรเงี้ยซึ่งพี่ตอนนี้มันก็ได้แบบว่าจิตใจล่องลอยไปเลยแล้วครับรู้สึกว่ามันจะรู้สึกผิดทันทีแล้วก็ได้บอกว่าแน่นอนว่าเขารู้สึกที่อยากจะช่วยคนจริงๆนะคะซึ่งพี่เลยได้ทำหน้าแบบผิดหวังที่สุดเลยนะครับก็ได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักเป็นอย่างมากแล้วซึ่งพี่เลยไม่ได้ทับสีหน้าแบบสำนึกผิดแล้วนะครับตอนนี้บอกว่าฉันคิดว่าคุณโอริวคงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกไปหรอกนะคะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเธอก็ได้บอกโอริวไปว่าเดี๋ยวมันเต็มเมื่อกี้แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคะซึ่งพี่เดี๋ยวก็เอามือจากกำแพงนะ อาจจะเป็นนิดหน่อยก็ได้นะครับเพื่อคำท้าทายของเจเล่ อ๋อขอโทษเธอนะคะอะไรเงี้ยเธอก็ได้ทำการขอโทษจากพระเอกไปแล้วพระเอกก็บอกว่าคอยดูให้ดีๆนะครับจะจับพวกหมอให้ดีๆเลยอะไรเงี้ยนะกว่าจะทำสำเร็จว่ามันก็ได้บอกไปว่าแค่นี้นะครับแล้วมันก็กดวางสายเจ๊ไปเลยนะซึ่งเจ๊ก็ได้บอกไปว่าวัยรุ่นสินะคะวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะซึ่งก็ตัดภาพที่น้องไซเย่กำลังนอนอยู่นะเธอก็ได้บอกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะคะที่เมื่อราชาของเรามันสมมันไม่สมดุลกันแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ตัดภาพมาตอนที่เธออยู่โรงเรียนนะครับ มาราธอนนักเรียนโตเกียวซึ่งเธอได้ทำการคุยกับน้องผมสั้นอยู่นะครับ เอออาซาฮิก็บอกอะไรกันคะใจเร็วเกินไปแล้วนะคะเนี่ยอะไรนะครับซึ่งน้องหัวเต้บอกว่าแต่อย่างใช้คนใช้ชีวิตแบบทนตัวเกียวไม่ได้หรอกนะคะอะไรเธอก็ได้บอกกับเพื่อนไปนะครับถึงเขาพูดของยาเอะนะยาเอะบอกว่าความฝันของเธอมันคืออะไรเงี้ยเหรออาซาฮิจังอะไรเงี้ยนะครับต้องรีบไปเพื่อที่จะใช้พลังของตัวเองได้นี่นะครับซึ่งน้องอาซาฮิก็ได้พูดไปแล้วพอกับคิดไปครับซึ่งเธอก็ได้ลองขบคิดไปนะครับบนบนเตียงของเธอจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูแล้วเธอก็บอกข้าอะไรเงี้ยเธอก็ได้เดินออกไปนะครับซึ่งปรากฏว่าโอเคก็ถามว่าใครเหรอคะซึ่งเธอเปิดประตูไปปุ๊บเธอก็กรี๊ดอ้าเลยนะครับซึ่งไอโอเดียวที่ได้ยินเสียงกระเรียกของน้องอาซาฮิเนี่ยมันก็รีบวิ่งขึ้นมาบนห้องเลยครับซึ่งบอกว่าเสียงนี้มันอาซาฮินี่หว่าเธอก็ได้วิ่งขึ้นมาบนห้องนะก็บอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอาซาฮิอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเธอซึ่งไอ้บอดี้ก็ได้ทำการตะโกนมานะครับเอ๊ะเป็นไงบ้างเลยนะซึ่งมันก็ตะโกนได้ขับไปหวนภาพที่มันเจอก็คือภาพผู้หญิงสองคนกำลังนอนทับกันเออเฮือใจฟูทั้งสองคนเนี่ยก็ตกใจไปอย่างมากเลยนะครับซึ่งไอ้พระเอกเนี่ยตกใจยิ่งกว่าแล้วก็ดอนไหลเลยบอกว่าหาอะไรนะซึ่งมันก็ได้นอนตุยนั่นเองนะครับเลือกด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามิตอนที่สิบห้าผมคิดว่าเนื้อหาตอนที่สิบห้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ